ฮัลโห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 ล test โจโจนะครับท่านผู้ชม
วันนี้ก็อยู่กับผม Z T V P O N N O Y นะครับเออ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ลองดูกันเฉยๆว่าจะมีใครสร้างห้องแล้วผมสามารถเข้าไปได้ นะครับ มาดูกัน ห้องนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ มาดูกันนะครับว่าเขาจะกดหรือไม่ ถ้าเขาไม่กดเราก็จะไปห้องอื่นนะครับ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็คือผมเอาเอฟเฟกต์มาใส่เองแหละนะท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ก็พอ เสียงผมก็จะแหบๆนะนะพอดีว่าแบบเออมันแบบว่าน่าจะเจอกันไปเสียงเลยแหบมันไม่เข้า
ถ้าเราเตะเราออกโคตรจบแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ถ้าเขากดก็ดี ถ้าเขาไม่กดโคตรจบเลย โอ้โห สงสัยจะไม่กดนะ ซึ่งก็ออกดีกว่าไปเล่นโหมด สี่ วี สี่ นะท่านผู้ชม
โหมด สี่ วี สี่ ทะเลทราย ท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นอะไรบอกมานะบัตรสร้างห้องผมไม่มีเลย เพราะว่าผมสร้างห้องหนึ่งกับพี่ปอไปแล้วนะพอดีว่าผมชนะครับใสๆได้สี่ศูนย์นะสี่หนึ่งนะครับเออใสๆ เขาบอกว่าเออเก่งเกินก็บอกงั้นแหละ พี่ปอก็เอาผมมาอยู่อ่ะ
พี่ปอเป็นเพื่อนข้างบ้านผมเองนะท่านผู้ชม ถ้าแหลกก็ขออภัยจริงๆเลยนะท่านผู้ชม
ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมด้วยพอดีว่าได้ยินเสียงเกมแน่นอนครับ
มาครับผมก็จะเงียบนะท่านผู้ชม อย่าให้หมด สี่ วี สี่ แบบขายวอลประมาณเดิมอะ ขายสามร้อยขึ้นไปมันแพงอะแบบพวกนักแคสเกมเขาแบบว่าตั้งแบบเร็วๆไม่พอ
ใจเข้าใจไหมเขาแบบว่าอยากตั้งเร็วๆก็เสียงผมก็จะกวนตีนหน่อยนะพอดีว่าผมไม่มีอะไรทำก็จะแก๊ปเสียงเงี้ย
พิกาจู
ไปเร็วไปเร็วรีบชาร์จครับจังหวะนี้ครับ
เพื่อนมาชุบหน่อยเพื่อน
ชุบเพื่อนเลยเพื่อนชุบเพื่อนเลย ผมว่าตัวสุดท้ายน่าจะอยู่นอกวงหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวสุดท้ายอยู่ตรงไหนนะท่านผู้ชม ผมว่ามันต้องอยู่นอกวงแน่นอน ไม่อยู่นอกวงก็อยู่แถวนี้แหละท่านผู้ชม
ก็เขาบอกว่าใส่ๆนะแบบเจอคนกากอย่างเงี้ยแหละเออคนคนกากมันแบบว่าเล่นไม่ค่อยโหด
สองควงก็ซื้อจอมสองก่อนก็แล้วกัน ถ้าซื้อสองควงเราก็จะไม่มีปืนเล่น ซึ่งไอวอลก็ไม่สามารถซื้อได้อีกแล้วนะท่านผู้ชม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะเล่นเรื่อยๆ พยายามเล่นเรื่อยๆอยู่ยาวนะ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็คือเอฟเฟกต์ผมเอง เสียงรถเสียงอะไรก็แล้วแต่เลย
ผมใส่เอฟเฟกต์ ถ้าเน็ต ping ก็ขออภัยจริงๆ เพื่อนมึงทำอะไรเนี่ย
เดินมาชุบหน่อยดิ ขอบคุณมากเพื่อน
ก็ต้องมี
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so
ก็แบบว่าโหดอยู่แล้วแบบไม่ต้องทำอะไรมาก
ใสๆอ่ะแบบชุดกะจิใหม่ก็แล้วแต่แบบว่าผมเก่ง ใครให้ผมซื้อชุดกะจิใหม่ก็
ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ
เดี๋ยวไม่รู้นะผมจะแจกหรือเปล่าเพื่อจะไปซื้อชุดกะจิถ้าพูดถ้ามีคนกดไลค์ถึงสิบคนนะท่านผู้ชมเออถ้ามีคนกดไลค์ถึงสิบคนผมจะแจกบัตรเกมหน้า เมื่อกี้เสียงมานะเอฟเฟกต์ผมเอง
สวยแล้วแม่ง เฮ้ย เกิน ไม่ใช่แล้ว เล่นเก่งเกิน ผมว่าตอนนี้น่าจะแพ้อะ เพื่อนมันเล่นอะไรไม่รู้ อีกคนนึงก็ออก อีกคนนึงก็ออก ดูดิ เจอสกายยิงหัวหมดเลย
เพื่อนมาชุบหน่อยเพื่อนมาไม่ทันแล้ว
จบแล้วเบอร์สามอ่ะ โอ้โหจบแล้ว ก็ช่างมันเถอะผมนำอยู่
มันมันเล่นนั่นน่ะแต่แต่มันแบบทำท่าหลุดเฉย
เหมือนเก่งไงคะเบอร์ก็ได้แต่ตุ๋ยอ่ะ โอ้โห ดูดิปิงจัด ปิงจัดท่านผู้ชม ดูดิ ปิงจัดครับ
ทีมนู้นเป็นแล้วว่าทำเป็นอย่างเงี้ย โอเค เห็นไหมซื้อปืนผิดเลยท่านผู้ชมครับสวยแล้ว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  ช่วยไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเดี๋ยวว่าเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเอง มาทางนี้จะมีคนมาว่ามาดูกันนะ ไม่รู้นะมันจะมีคนมาเปล่า ไม่มีวอลโคตรสวย มาดิครับ
มาดิครับ เกมนี้ไม่ยอมนะบอกเลย
เพื่อนจัดเลยเพื่อนจัดเลย
สวยโดนสวย พยายามเก็บสกาไปนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้เล่นเก่งไรเบอร์วังอะไรขนาดนั้นก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะ นะครับท่านผู้ชม เอาซะผมขอเลิกเลยเพื่อนมันก็ออกไปได้ อ่ะเธอ
มันชอบบอกอะเพื่อนนะท่านผู้ชมมันชอบบอกอะบอกบอกมาหน่อยดิว่าอย่าออกดิเพื่อน ไม่ออกอยู่ได้
แหลกอีกแล้วนะท่านผู้ชม
เพื่อนมาชุบหน่อย
เฮ้ยท่านผู้ชมผมยิงมันไม่ตายอ่ะ โอ้โหจบเลย ยิงมันไม่ตายท่านผู้ชมโคตรสวย โอ้โหสวยแล้ว ซื้อกว่าสองอย่างเดียวเลย ดูดิเพื่อนมันก็ออกอ่ะสุ่มเจอทีมไก่โคตรโง่เลย ถ้าเอายาไปแล้วไม่ได้ทำอะไรก็ยาวยาไปเลย ถ้าเอายาไปอ่ะถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ยาวยาไปเลยเพื่อน
ก็เปิดไม้ดาวมันเล็กน้อยนะท่านผู้ชมมันเล่นโคตรควยเลย ก็ขอไปในคำหยาบในหน้าที่นี้เลย
ผมพยายามคิดจะที่จะอ้อมมันนะแต่มันแบบ พวกมันเก่งมากเลยท่านผู้ชม ดูดิ ไอ้เหี้ยนุไอ้ไอ้นั่นมันเอายาไปมันไม่ได้ทำอะไรจะเอายาไปทำไมไม่รู้ ชนะใสๆอะครับคือแบบว่าเก่งๆอยู่แล้วสี่หนึ่งอะผมไม่ลงอะ
อ่า
ว่าสี่หนึ่งอะผมไม่ลงอะท่านผู้ชมก็คิดเอาท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งนะครับเพราะสี่หนึ่งอะผมไม่ลงจริงๆก็แบบว่าผมเก่งเกินนะนะเออ
กดไลค์กดแชร์จริงๆนะเพราะว่าผมไม่เคยมีใครกดไลค์ถึงสิบไลค์เลยช่องผมนะผู้ติดตามสามสิบคนแต่ไม่มีใครกดไลค์ถึงสิบคนเลย ไม่มีแค่เจ็ดคนอะมากที่สุดคือเจ็ดคนกับแปดคนนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันไม่เคยกดไลค์ผมเลยนี่ก็คือของใหม่นะท่านผู้ชมมันเล่นกันฟรีด้วย
โอ้เก้าบาท แต่ผมเติมไม่เป็นเลยโอ้จะเติมไปนะโอ้เสร็จผมไปนานแล้ว แหละครับที่คลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะ
เขาจะบอกกิจกรรมใหม่ด้วยนี่นะครับชุดกาจิใหม่ก็เข้าไปสุ่มกันได้เข้าไปแบบซื้อได้นะถ้าจะซื้อของทั้งหมดในนี้ก็ต้องใช้พันสามร้อยแปดสิบเพชรนะ ใช้
ใช้ใช้เพชรนะครับใช้เพชรพันแปดไอ้พันสามร้อยแปดสิบเพชรนะ
ก็ซื้อทั้งหมดในนี้เลยนะครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบแผงแรกก็ซื้อได้หนึ่งอันแผงที่สองก็ซื้อได้หนึ่งอันแผงที่สามก็ซื้อได้หนึ่งอันแผงสุดท้ายก็ซื้อได้หนึ่งอันก็จะรวมทั้งหมดเป็นพันสามร้อยแปดสิบเพชรใครเงินเยอะก็เติมได้เลยสามร้อยบาทก็ได้เลยนะครับเพราะว่ามัน ไม่ค่อยแพงมากเพราะช่วงนี้ จี เอ็ม ไม่ค่อยหิวเงินแล้วนะแต่ผมก็ไม่มีเงินเติมนะครับผมพอดีเก็บเงินอยู่นะ ผมก็เติมได้แค่ร้อยเดียว เพราะว่าผมไม่เติมอยู่แล้วผมจะเก็บเงินไว้นะคะเปลี่ยนชื่อไม่ก็ เปลี่ยนซื้อของก็ได้นะถ้าเงินเยอะผมก็จะซื้ออยู่ช่วยกันแล้วก็แชร์กัน subscribe แล้วก็จะดิ่งนะพูดเยอะไปหน่อยครับก็ ดูคางผมไหมครับก็จะเป็นแบบเออมันไม่ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีผมขาวอะไรละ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 ก็เป็นกำลังใจให้ผมนี่นะครับดูแค่นี้แหละนี่นะครับ สี่ จี จี ก็แบบว่าค่า สี่ จี จี อะครับเออ
เดี๋ยวรับของนะท่านผู้ชม โทรศัพท์เริ่มแหลกแล้วคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็พอนะก็มาเล่นแบบปกติใครอยากให้ผมแบบ เล่นกับใครก็ชอบเม้นนะครับแบบไม่ต้องแบบเล่นกับคนดังนะเล่นกับเพื่อนก็บอกได้นะครับขอบคุณครับจุ๊กว้าว ก็กราบสวัสดีคนไทยที่เป็นเซนใหญ่ ก็มันเป็นคำพูดของคนอื่นนะผมไปติดตาม